ล่าสุดอะ
ทำไมฮะ
อาจารย์หญิงท่านหนึ่งอะ
โอ้โหยาวอย่างนั้นเลยเหรอ
ยาวอย่างนี้เลย
หญิงขอเริ่มแบบนี้นะคะการรับซื้อพลังงานสีเขียว สามพันหกร้อย เมกะวัตต์นี้เป็นการรับซื้อเพิ่มเติมและต่อเนื่องจากการรับซื้อรอบแรก ห้าพัน เมกะวัตต์จากแผน พี ดี พี เดิมที่ไทยต้องการจะมีพลังงานสะอาดเพิ่มขึ้นเพื่อดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศซึ่งเห็นได้ชัดว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกให้ความสำคัญมากเช่น Microsoft Google Amazon เพื่อสร้าง Data Center หรืออุตสาหกรรม Semiconductor ที่เลือกจะมาลงทุนในไทยรวมถึง Cloud Computing และ เอ ไอ ที่ต้องใช้พลังงานมหาศาลในการประมวลผลนี่ยังไม่รวมภาคอุตสาหกรรมอื่นๆที่ต้องการใช้พลังงานสะอาดรวมถึงร้านค้าในห้างพวกแบรนด์ใหญ่ๆที่ที่ต้องการใช้พลังงานสะอาดอ้าวแต่ถ้าเกิดว่าราคามันแพงเขาถ้าราคามันแพง
เอาเขาบอกว่ามัน
คงที่ไปเรื่อยๆ
มันนี่มันเป็นไฟสำรองไง ที่มันมีไว้เยอะๆเออไอ้พวก เอ ไอ พวกพวกไอ้พวกเนี้ยพวก Google พวกอะไรพวกเนี้ยที่มันจะมาตั้ง Data Center มันใช้ไฟเยอะดีใจมากเลยอาจารย์หญิงกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญพลังงานประจำ พรรคเพื่อไทย
<laughs> โอ้ยผมว่าเขาเชี่ยวชาญทุกอย่างนะครับ
ตอนนั้นอาจารย์อาจจะยังยังไม่ทราบคนมันมีความสามารถแอบแฝงกันได้เยอะครับ
เออ เออ
เออเก่ง
อ่ะ
เออ
มากเลย
ดูดูคอมเมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
คอมเมนต์ของอาจารย์หญิงเหรอ
ค่ะ
อาจารย์หญิงท่านหนึ่งเหรอแพงโคตรๆงงใจไม่แพงพ่องง
ค่ะ
ไม่แพงเพราะงงแพงค่ะ
เออ แพงค่ะคอมเมนต์เป็นเอกฉันท์มากค่ะเหรอวะไม่ไม่แพงแม่งงเออ
เออ
แบกหลังหักแหล่งงานนี้แต่แม่บอกลดทันที <laughs> แพงชิบหอหีบเออคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้กินหญ้าค่ะด็อกเออนะฮะอยู่ประเทศเดียวกันมีเนี่ยลดทันทีผ่านมาปีกว่าแล้วจะลดเมื่อไหร่โอ้โหครับผม
ไม่หรอกผมมีความรู้สึกว่า
โคตรแพงอยู่โลกใบไหนแพงมากคงใช้ไฟฟรีแหละเลยไม่รู้ค่าไฟมันแพงมากจ้าถูกมากแพงขึ้นเยอะโอ้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาขึ้นมานิดนึงเผื่อคุณผู้ชมไม่ได้เห็นจะได้ไปหาอ่านเนี่ยคุณผู้ชม
นี่ไง
ไม่ใช่สั้นๆนะไม่ต้องอ่านตามตอนนี้ก็ได้คุณผู้ชมแต่ผมแค่อยากจะบอกว่ามันยาวแล้วมันจริงจังบอกว่าค่าไฟแพงเป็นการประจานความล้มเหลวของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์อาจารย์โอชานะและไฟฟ้าล้นเนี่ยเพราะเศรษฐกิจประยุทธ์ขยายตัวต่ำแถมให้ใบอนุญาตเพิ่ม
อืม
ล่าสุดยังให้อีก ห้าพัน เมกะวัตต์ทั้งที่ไฟฟ้าล้นเกินคุณผู้ชมมันล้นเกินอยู่แล้วนะ
นี่ไงนี่ไงอย่างไรก็ดีทั้งทั้งที่ประเทศไทยมีปริมาณไฟฟ้าผลิตล้นเกินนอกจากพลเอกประยุทธ์จะไม่เจรจาต่อรองแล้วพลเอกประยุทธ์ยังออกใบอนุญาตผลิตไฟฟ้าเพิ่มอีกเป็นจำนวนมาก
หู
โดยล่าสุดก่อนยุบสภาพลเอกประยุทธ์ยังอนุมัติใบอนุญาตผลิตไฟฟ้าเพิ่มอีกเกือบ ห้าพัน เมกะวัตต์
ใช่
ซึ่งยิ่งทำให้กำลังไฟฟ้าที่ล้นอยู่แล้วเนี่ยต้องล้นมากขึ้นและจะทำให้ค่าไฟแพงขึ้นอีก
ใช่ โอ้โห
ซึ่งพลเอกประยุทธ์น่าจะต้องชี้แจงว่าอนุมัติไปได้อย่างไรทั้งทั้งที่กำลังผลิตไฟฟ้าล้นแล้ว
แสดงว่าค่าไฟที่กำลังจะแพงขึ้นอีกนี่พรรคเพื่อไทยเขาเคยรู้มาก่อนนะพี่
เออ
นั่นน่ะสิ
เขาไม่ใช่ไม่รู้เขาเคยรู้มาก่อนนะ
ตอนนี้ ตอนนั้นขุนพลพลังงานชื่อคุณพิชัย
นั่นเนี่ยฮะ
เอาใช่
ซึ่งไปอยู่เป็นขุนพลพาณิชย์แล้วตอน
อ่า
ใช่
นี้ขุนพลพลังงานชื่ออาจารย์หญิง
ครับผม เออครับ
ไม่ใช่ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์หญิงท่านหนึ่งเนี่ยกำลังตอบขัดกับโพสต์ของพรรคเพื่อไทยนะฮะ